ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม 2564 นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับที่โควิดระบาดนะครับ ทางอุทยานก็ยังปิดอยู่นะครับ แต่ทีนี้มีแนวโน้มว่าจะเปิดในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ไม่ทราบว่าจะเปิดได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอฟังนะครับ ทางหัวหน้าอุทยานนะครับ ประสานทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายนะครับ ว่าจะเปิดได้หรือ เป็นเช่นไรนะครับ ต้องรอฟังนะครับ รอฟังสถานการณ์อีกทีนึงนะครับ ว่าจะเปิดได้ไม่ได้นะครับ แต่ทีนี้ว่าก็นำบรรยากาศนะครับ ในช่วง ปิดนี่แหละมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับบีโกเนียนะครับ ยังสวยอยู่สลัดจันทรที่ลานอเนกประสงค์ ท่านจะมองเห็นซันแคลกนะครับเป็น background นะครับ กระผมหนุ่มเสือได้ไปถ่ายทำมานะครับ ให้ชม อันนี้ก็เป็นดอกม้าวิ่งนะครับ อยู่ตามลานหินทั่วๆไปนะครับ แต่ก็ต้องเดินเข้าชายป่าหน่อยนึงนะครับ ในกลางป่าก็คงไม่ในกลางลานก็คงไม่พบเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าดอกม้าวิ่งนะครับ ก็ธรรมชาติสวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์นะครับ ครับถึงอย่างไรนะครับนะ ภาพสวยๆนะครับกลับผมหนุ่มเสือนะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ต้องรอฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทางอุทยานจะเปิดให้เข้าเที่ยวชมได้ หรือไม่เปิดให้เข้าไปพักผ่อนได้หรือไม่อะไรต่างๆนะครับ ถ้าหากเปิดนะครับก็คงจะต้องมีการคัดกรองกันนะครับ เอาไว้ทริปหน้านะครับสวยๆเดี๋ยวนำภาพสวยๆมาฝากครับ ช่วงนี้หวัดดีครับ